คัดเลือกตัวแทนของภาคใต้แล้ววันนี้หลายท่านแล้วก็มากันหลายจังหวัดเลยนะครับในภาคใต้แต่ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของทางภาคใต้ในการที่จะกล่าวปราศัย เป็นว่าที่ผู้สมัครจาก จังหวัดนครศรีเขตที่หกอาจารย์ศุภชัยเครือจันทร์ครับ
สวัสดีครับกับผมอาจารย์ศุภชัยเครือจันทร์ ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคไทยสร้างไทย กับผมเอง รับราชการมาตลอดชีวิต เริ่มก้าวเข้าสู่ชีวิตทางการเมืองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลจากการเลือกตั้งรอบนั้นยังเป็นข้อกังขาให้กับพี่น้องทั้งประเทศไทย ผมเองได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนนอกสภา มาโดยตลอด มาวันนี้ประเทศไทยเรา เกิดวิกฤตทุกด้าน ใครจะคิดว่าเหตุการณ์บ้านเมืองของเราจะก้าวขึ้นมาถึงระดับนี้ วันนี้ ประเทศไทยได้แบ่งคนออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ก็คือฝ่ายที่สนับสนุนสีเหลือง อีกฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายสนับสนุนสีแดง บ้านเมืองแตกแยก วันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยก็คือด้านเศรษฐกิจ วันที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการสองกระทรวง โดดออกมาตั้งพรรคการเมือง คือพรรคไทยสร้างไทย ถือเป็นทางเลือกที่สามให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมด วันนี้ประเทศไทยไปไม่ได้ เพราะไปติดลมติดล็อกจากเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้น พรรคไทยสร้างไทย นำเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก ท่านเองเก่งการเมืองได้ทีมเศรษฐกิจระดับชาติเข้ามาร่วมเสริมทีม จุดหนึ่งที่เห็นที่จะช่วยชาวบ้านได้ก็คือบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาท สร้างความมั่นคงให้ผู้สูงวัย สร้างความมั่นใจให้ลูกหลาน ตัวที่สองก็คือกองทุนคนตัวเล็ก พี่น้องที่ประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี วันนี้ต้องมีเงินกองทุนเข้ามาสนับสนุนหนุนเสริม พี่น้องที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยว ต้องมีกองทุนการท่องเที่ยวเข้ามาหนุนเสริม กฎหมายที่ล้าหลังต้องยกเลิก เพื่อให้ก้าวผ่านจังหวะของเศรษฐกิจของไทยไปให้ได้ พี่น้องอสมต้องมี รายได้เดือนละ สองพัน บาท การศึกษาเด็กเหล่านี้ออกมาพัฒนาชาติ เขาต้องได้รับการศึกษาฟรีตั้งแต่ระดับต้นจนถึงปริญญาตรีอย่างมีคุณภาพ และลดเวลาเรียนในบางสาขาอาชีพลง เพื่อให้ให้ต่อการเข้าประกอบอาชีพ วันนี้ พี่น้องประชาชน สามสิบ บาทเพื่อไปดูแลสุขภาพทั่วหน้าอย่างมั่นคง
วันนี้เรารอไม่ได้
วันนี้เรา
ให้โอกาสไทยสร้างไทยได้ดูแล ใจเราพร้อมจะสู้เพื่อคนตัวเล็ก สร้างพลังอันยิ่งใหญ่
เราขอดูแลพี่น้องประชาชน ทุกคนอย่างดีที่สุดคุณหญิงสุดารัตน์ขออาสาพี่น้องชาวไทยเข้ามาเป็นทางเลือกที่สามนะครับทำอย่างไรให้คนของเรามั่นคงผมเองขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องทุกท่านผมที่เลือกพรรคไทยสร้างไทยก็ด้วยเหตุผลข้างต้นเราเองลดความขัดแย้งได้แล้วพี่น้องในชาติต้องเดินหน้าสร้างชาติวันนี้ต้องนับหนึ่งจากตัวเราขอบพระคุณมากครับผมอาจารย์ศุภชัยเครือจันทร์ ว่าที่ผู้สมัครจากนครศรีธรรมราชพรรคไทยสร้างไทย
มารวมไทยสร้างไทยให้แข็งแกร่ง
สวัสดีครับ
จะขอเป็นทางเลือกใหม่